เพียงแค่เรานะครับผมดูคลิปวิดีโอจาก YouTube ตรงนี้นะครับผมก็สามารถทำเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับผมตั้งแต่ สิบ บาทถึง สองร้อย บาทเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน สองร้อย บาทนะครับเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเนาะในวันที่ หก กันยายนนะครับใครที่อยากทำเงินจากการดูคลิป YouTube เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรีบนมือถือนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะเพียงแค่เรานะครับผมทำการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube เนี่ยก็สามารถทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้แล้วนะโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับจ่ายเงินเร็วมากนะใครอยากจะทำเงิน TrueMoney Wallet เดี๋ยวเราดูในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store และก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแล้วก็ตัวรูปแอปไปให้นั่นเองสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้เลยนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube เนี่ยผมทำเงินจากตัวแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Daily Video ดูวิดีโอ and รับเงินใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมตามรีวิวที่ผมได้ถอนเงินให้ดูในช็อตนะใครที่ยังไม่เคยเล่นแล้วก็ยังไม่เคยใช้งานสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับตรงหน้าจอเนาะหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สำหรับวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินดูด้านล่างคลิปนี้ได้ผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้เพราะว่าผมได้ทำคลิปวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินกรอกข้อมูลต่างๆไปแล้วนะครับแล้วก็เทคนิคในการใช้งานต่างๆก็สอนไปหมดแล้วนะก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆในการถอนนะครับว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านั่นเองนะครับเมนูแรกนะครับเมื่อเราสมัครครั้งแรกอยากจะให้ทุกคนมากดนะครับผมกดมาที่ฉันก่อนเลยนะครับเมนูที่ห้านะถ้าของใครขึ้นเป็นภาษาอังกฤษให้เรามากดที่การตั้งค่าตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็กดอันแรกนะครับตรงรูปโลกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนเลยนะครับถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับต่อมานะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับตรงรูปดินสอนะคำว่าป้อนรหัสการเชิญนะครับกดเข้ามามันก็จะขึ้นให้เรากรอกรหัสทั้งหมดหกหลักนะครับถ้าเรามีรหัสจากเพื่อนของเราเราก็ใส่ใส่ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีของใครนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกความสมัครใจได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับต่อมานะครับผมอยากจะให้ทุกคนดูประวัติการถอนเงินก่อนนะครับเพราะว่าผมได้ทำการถอนเงินไปหลายครั้งแล้วนะครับกดมาที่เงินสดเมนูที่สองแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าถอนเงินตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดไปที่คำว่าบันทึกนะครับด้านบนขวามือตรงนี้พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นการถอนเงินของผมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครั้งแล้วนะครับครั้งล่าสุดที่ผมถอนไปวันที่หกนะครับผมวันนี้นะครับตามหลักฐานที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่แรกนะครับ วันที่หกเดือนเก้านะจ่ายล่าสุดนะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็วันที่เจ็ดเดือนเก้านะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกรายการหนึ่งนะครับก็ได้เงินจริงแน่นอนในสองแอปนี้นะยังจ่ายปกติเหมือนเดิมใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็รับเงินได้เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับผมดูอย่างไรทำอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะอันนี้ก็เป็นช่องข่าวกีฬานะครับจากช่องโคตรแอคนะทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ก็สามารถกดเข้าไปดูได้หรือถ้าเราอยากดูช่องของใครเราก็ค้นหาด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับมีช่องค้นหาอยู่ค้นเป็นชื่อคลิปก็ได้หรือว่าเป็นชื่อช่องเลยก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมกดเข้ามาให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างในการดูคลิปวิดีโอนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องนะครับหรือว่าคลิปวิดีโอที่เขาได้ขึ้นไว้นะแล้วก็เล่นตามปกติเลยคะแนนที่เราจะได้รับนะครับจะอยู่ที่เหรียญทองตรงนี้นะครับและก็แถบคะแนนด้านล่างตรงนี้นะครับผมที่เราจะได้รับจากการดูคลิปวิดีโอ YouTube และเราก็เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับผมแล้วก็ดูคลิปวิดีโอเนี่ยเก็บสะสมคะแนนเวลาไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมชอบดูข่าวกีฬานะจากช่องขอบสนามหรือว่าช่องอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะเข้าไปดูเลยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นข่าวอันนี้นะครับผมของขอบสนาม Prime Time เนาะทุกเที่ยงนะครับก็กดเข้าไปดูกันได้ขวัญลามาเซียนะครับหรือว่าข่าวฟุตบอลข่าวอะไรต่างๆเราก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยในการดูคลิปวิดีโอก็เหมือนกับการเล่นใน YouTube เลยนะเหมือนแอป YouTube นะครับเมนูที่สองนะครับเป็นเงินสดเนี่ยก็จะมีรางวัลการเช็คอินกระปุกออมสินนะครับแล้วก็การถอนเงินนะครับรับรางวัลจากการดูคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับในการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูกันได้มีแอปนี้นะครับผมที่ผมดาวน์โหลดไปทำภารกิจแล้วเนี่ยทำการเล่นจนครบภารกิจแล้วนะครับมันไม่ตรวจสอบให้ผมผมเลยถอนแอปทิ้งไปแล้วนะครับไปดาวน์โหลดแอปใหม่เล่นดีกว่านะครับเราดาวน์โหลดทำภารกิจเพิ่มเติมได้นะแล้วก็สามารถดูประวัติภารกิจของเราได้นะครับว่าเราได้รับภารกิจจากช่องทางไหนนะครับแล้วก็กำลังตรวจสอบเนี่ยผมดาวน์โหลดแล้วก็ลองเล่นไปแล้วเนี่ยมันไม่ตรวจสอบให้เสร็จสักทีนะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับทุกคนสามารถทำการเชิญหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถในการเชิญหรือว่าในการแนะนำของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรในการเชิญเพื่อนนะเมนูต่อไปนะครับเป็นรางวัลใหญ่นะครับในการรับรางวัลเหรียญทองนะตัวนี้จะได้รับจากการทำภารกิจการเชิญเพื่อนด้วยนะก็ลองเข้ามาทำดูนะครับเมนูที่ห้านะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้แอปนี้เล่นง่ายนะครับถอนเงินได้จริงแล้วก็จ่ายเงินเร็วมากนะครับซึ่งการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจเนี่ยผมดาวน์โหลดไปแค่ครั้งเดียวเองนะทำภารกิจไปครั้งเดียวก็ถอนเงินได้หลายครั้งเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดทำเงินดูนะครับผมทำฟรีได้จริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store และก็ทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแล้วก็ตัวรูปแอปไปให้นั่นเองสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้เลยนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube เนี่ยผมทำเงินจากตัวแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Daily Video ดูวิดีโอ and รับเงิน ใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิม ตามรีวิวที่ผมได้ถอนเงินให้ดูใน Shorts นะ ใครที่ยังไม่เคยเล่น แล้วก็ยังไม่เคยใช้งาน สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลด ตามชื่อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงหน้าจอเนาะ หรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลย ผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สำหรับวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินดูด้านล่างคลิปนี้ได้ ผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ เพราะว่าผมได้ทำคลิปวิธีการสมัคร วิธีการถอนเงินกรอกข้อมูลต่างๆ ไปแล้วนะครับ แล้วก็เทคนิคในการใช้งานต่างๆ ก็สอนไปหมดแล้วนะ ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆ ในการถอนนะครับว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านั่นเองนะครับ เมนูแรกนะครับ เมื่อเราสมัครครั้งแรกอยากจะให้ทุกคนมากดนะครับ ผมกดมาที่ฉันก่อนเลยนะครับ เมนูที่ห้านะ ถ้าของใครขึ้นเป็นภาษาอังกฤษให้เรามากดที่การตั้งค่าตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็กดอันแรกนะครับ ตรงรูปโลกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนเลยนะครับ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต่อมานะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับ ตรงรูปดินสอนะคำว่าป้อนรหัสการเชิญนะครับ กดเข้ามา มันก็จะขึ้นให้เรากรอกรหัสทั้งหมด หก หลักนะครับ ถ้าเรามีรหัสจากเพื่อนของเรา เราก็ใส่ใส่ของเพื่อนก่อนได้เลย แต่ถ้าเรายังไม่มีของใครนะครับ ก็ดูที่ด้านซ้ายมือ ผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆจะกรอกของผม หรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกความสมัครใจได้เลย ตรงนี้ไม่ได้บังคับนะครับ ต่อมานะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนดูประวัติการถอนเงินก่อนนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการถอนเงินไปหลายครั้งแล้วนะครับ กดมาที่เงินสดเมนูที่สอง แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าถอนเงินตรงนี้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าบันทึกนะครับ ด้านบนขวามือตรงนี้พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นการถอนเงินของผมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งแล้วนะครับ ครั้งล่าสุดที่ผมถอนไปวันที่หกนะครับ ผมวันนี้นะครับ ตามหลักฐานที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่แรกนะครับวันที่หกเดือนเก้าเนี่ยจ่ายล่าสุดนะครับผมตามนี้นะครับ แล้วก็วันที่เจ็ดเดือนเก้านะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกรายการหนึ่งนะครับ ก็ได้เงินจริงแน่นอนในสองแอปนี้นะ ยังจ่ายปกติเหมือนเดิม ใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็รับเงินได้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับผมดูอย่างไรทำอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ อันนี้ก็เป็นช่องข่าวกีฬานะครับ จากช่องโคตรแอคนะทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ หรือถ้าเราอยากดูช่องของใครเราก็ค้นหาด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ มีช่องค้นหาอยู่ ค้นเป็นชื่อคลิปก็ได้ หรือว่าเป็นชื่อช่องเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมกดเข้ามาให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างในการดูคลิปวิดีโอนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องนะครับ หรือว่าคลิปวิดีโอที่เขาได้ขึ้นไว้นะ แล้วก็เล่นตามปกติเลย คะแนนที่เราจะได้รับนะครับ จะอยู่ที่เหรียญทองตรงนี้นะครับ และก็แถบคะแนนด้านล่างตรงนี้นะครับผม ที่เราจะได้รับจากการดูคลิปวิดีโอ YouTube และเราก็เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับผม แล้วก็ดูคลิปวิดีโอเนี่ยเก็บสะสมคะแนนเวลาไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ผมชอบดูข่าวกีฬานะ จากช่องขอบสนามหรือว่าช่องอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะเข้าไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นข่าวอันนี้นะครับผมของขอบสนาม Prime Time เนาะทุกเที่ยงนะครับ ก็กดเข้าไปดูกันได้ขวัญลามาเซียนะครับ หรือว่าข่าวฟุตบอลข่าวอะไรต่างๆ เราก็สามารถกดเข้ามาดูได้ นะครับง่ายๆแค่นี้เลยในการดูคลิปวิดีโอก็เหมือนกับการเล่นใน YouTube เลยนะเหมือนแอป YouTube นะครับเมนูที่สองนะครับเป็นเงินสดเนี่ยก็จะมีรางวัลการเช็คอินกระปุกออมสินนะครับแล้วก็การถอนเงินนะครับรับรางวัลจากการดูคลิปวิดีโอตรงนี้นะครับในการทำภารกิจดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูกันได้มีแอปนี้นะครับผมที่ผมดาวน์โหลดไปทำภารกิจแล้วเนี่ยทำการเล่นจนครบภารกิจแล้วนะครับมันไม่ตรวจสอบให้ผมผมเลยถอนแอปทิ้งไปแล้วนะครับไปดาวน์โหลดแอปใหม่เล่นดีกว่านะครับเราดาวน์โหลดทำภารกิจเพิ่มเติมได้นะแล้วก็สามารถดูประวัติภารกิจของเราได้นะครับว่าเราได้รับภารกิจจากช่องทางไหนนะครับแล้วก็กำลังตรวจสอบเนี่ยผมดาวน์โหลดแล้วก็ลองเล่นไปแล้วเนี่ยมันไม่ตรวจสอบให้เสร็จสักทีนะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับทุกคนสามารถทำการเชิญหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถในการเชิญหรือว่าในการแนะนำของเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรในการเชิญเพื่อนนะเมนูต่อไปนะครับเป็นรางวัลใหญ่นะครับในการรับรางวัลเหรียญทองนะตัวนี้จะได้รับจากการทำภารกิจการเชิญเพื่อนด้วยนะก็ลองเข้ามาทำดูนะครับเมนูที่ห้านะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้แอปนี้เล่นง่ายนะครับถอนเงินได้จริงแล้วก็จ่ายเงินเร็วมากนะครับซึ่งการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจเนี่ยผมดาวน์โหลดไปแค่ครั้งเดียวเองนะทำภารกิจไปครั้งเดียวก็ถอนเงินได้หลายครั้งเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดทำเงินดูนะครับผมทำฟรีได้จริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ